ส่วนเอ่อ มันเป็นไปได้ไหมครับที่มันจะไปกับอาหารที่ ที่คนลูกค้าทานเข้าไปมันมันไปถึง
คือต้องบอกว่าโรคโควิดเนี่ยไม่ได้ติดต่อทางการรับประทานอาหารนะครับ หลักการคือไม่ติดต่อทางอาหาร มันติดต่อทางผ่านเยื่อเมือกนะจมูกทางการหายใจ คือเชื้อเนี่ยถึงอยู่ในอาหารนะฮะถ้าเราปรุงสุก หนึ่งเชื้อตายแน่นอน นะแต่ถ้าเกิดปรุงไม่สุก นะแล้วเรากินเข้าไปเชื้อก็ไม่ติดต่อทางการกินนะ มันก็ไม่เหมือนพวกเชื้อโรคท้องเสียนะกินทางกินปุ๊บมันท้องเสียมันก็ไม่ไม่ใช่ตัวนั้นนะครับแต่ตัวนี้มันต้องต้องติดต่อทางอื่น นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสัมผัสอาหารทะเล อย่างเช่นว่าเราปอกกุ้ง แกะหอย หรือแกะปลาสดเนี่ย ซึ่งอาจจะมีเชื้อไวรัสติดมาอยู่ได้นะ เพราะว่าไวรัสเนี่ยมันชอบอากาศเย็นเราบรรจุอาหารเราใส่น้ำแข็งนะฮะ มันก็มาอยู่ ทีนี้ถ้าเกิดเราจับอาหารสดในการเตรียมอาหารในการแล่เพื่อทำหมูกระทะเนี่ยแล่กุ้งแล่ปลา เชื้อถ้าเราไม่ใส่ถุงมือนะ เชื้อก็ติดที่มือเราได้ ถ้าเกิดเรามาขยี้ตา แคะจมูก เนี่ย ปุ๊บเนี่ย เชื้อมันอาจจะเข้าไปในร่างกายเราได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ประเด็น
โดยไม่ได้ใส่ถุงมืออะไร
ใช่ แล้วเราไม่ล้างมือด้วย ถึงบอกนะว่าต้อง ใส่แมสแล้วก็ล้างมือนะ ถ้าการที่เราใส่แมสเนี่ยโอกาสที่เราจะเอามือแคะจมูกเนี่ยมันก็น้อยลงแล้วหรือเอามือจับปากจับอะไรก็ก็น้อยลง นะครับ
ดูดูสถานการณ์ตอนนี้น่าจะควบคุมได้ใช่ไหม
คือคือเราทำกันเต็มที่นะต้องบอกว่าอย่างนี้นะว่าสาธารณสุขเราแล้วหน่วยงานทุกเกี่ยวที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะไม่ว่าเป็นทางปกครอง นะ ทางตำรวจ เราทำงานกันเต็มที่เทศบาลท้องถิ่น เราช่วยกันเต็มที่นะเรื่องการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมตามร้านจุดเสี่ยงต่างๆ การติดตามคนการเฝ้าระวัง เราทำกันเต็มที่แต่จะให้พูดอย่างเต็มปากว่ามั่นใจว่าจะไม่มีเคสอีกเนี่ยผมก็ <laughs> เราก็พูดยากนะครับ แต่จริงๆเราทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้กันแล้วครับ
แล้ว
ยังไงอยากจะฝากถึงประชาชนนะผมว่าสำคัญคือถ้าประชาชนทุกคนนะช่วยกันป้องกันนะฮะใส่หน้ากากอนามัยไม่ออกไปเที่ยวไหนอยู่แต่ในบ้าน นะครับ แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ ช่วยเจ้าหน้าที่ช่วยประเทศชาติได้เยอะนะครับ ก็อยากจะขอร้องให้พวกเราช่วยๆกันนะ ใส่หน้ากากตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อย่าออกไปไหนอยู่แต่บ้านอย่าไปรวมกลุ่มกัน นะครับ